สวัสดีค่ะ วันนี้จะมากินน้ำตกค่ะทำน้ำตกหมูนะ เอาสันคอไปทำ แต่ถ้าใครจะเอาหมูสามชั้นทำอร่อยนะ หมูสามชั้น อันนี้เอา น้ำตกหมูนี่ค่ะ น่ากินไหม น่ากินมาก เอานี่ลอง ข้าว มีลูกโดดด้วย มะเขือ กะหล่ำปี ข้าว กินคนเดียว ใส่ตะไคร้ด้วยนะ ใส่ตะไคร้ใบมะกรูด หัวหอม สูตรนี้เหมือนลาบแหละข้าวคั่วเนาะ คือ ต้องข้าวคั่ว ถ้าไม่ใช่ข้าวคั่วก็ไม่ใช่ลาบน้ำตกเนาะ อร่อย ใช้มือ สระผมวันนี้ ใส่หอมแดงนะ ใครเคยกินบ้าง ไม่ต้อง ลองทำไม่ง่ายเอาสูตรง่ายๆ แล้วทำกินเองอร่อยนี่ใส่ลูกโดดเนี่ย ลูกโดดพริกขี้หนูสวนนะ คือมีน้ำด้วยคลุกคลิกมันจะได้ไว้ซดเนาะใส่น้ำด้วย น้ำคั่ว โอเคคลิปนี้แค่นี้ก่อนนะคะ สวัสดีค่ะเดี๋ยวเจอคลิปหน้า